นี่เลยขาดไม่ได้จริงจังมากแล้วตัวนี้นะคะก็จะขาดไม่ได้ นะคะอยู่ใกล้มือขาดไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าต้องดูแลสุขภาพค่ะคือจริงๆการดูแลสุขภาพไม่ได้หมายความว่าเราจะลด น้ำหนักอย่างเดียวนะคะทุกคนการดูแลสุขภาพหมายความว่าสุขภาพองค์รวมด้านในเนาะเดี๋ยวขออนุญาตลินชาไว้นะคะอันนี้รอบ2แล้วนะคะอีฉันจะหุ่นดีไปไหนนะคะ ไม่เน้นหุ่นดีเน้นสุขภาพดีนะคะเน้นสุขภาพดีใครที่เคยป่วยจะรู้ดีว่า เราจะไม่คือเราจะเน้นสุขภาพดีเป็นหลักนะคะทุกคนเน้นสุขภาพดีเป็นหลัก ปกตินะคะก็จะชงแก้วของนพเก้านะคะทุกคนเมื่อเช้าชงไปแล้วอันนี้ก็คือแก้วที่2แก้วนพเก้าจะชงกินตอนเช้าตอนเวลาจะออกไปข้างนอกจะชงใส่แก้วนี้เพราะว่ามันเก็บได้ทั้งวันนะคะ นี่เลยสีสวยมากทุกคนแล้วรสชาติดีมาก ไม่อยากจะบอกเลยว่าอีฉันกินชานพเก้านะคะ สูตรใหม่ สูตรที่มี11สมุนไพร11ชนิดกินได้ทั้งร้อนและเย็นนะคะอย่ามาอิจฉาอีฉันนะคะเพราะอีฉันเทสแทนพระคุณมาประมาณ4เดือนแล้วนะคะอีฉันกินมา4เดือนแล้วก็ไม่รู้สินะก็ดูเอาเองเดินทางไม่ได้หยุดได้หย่อนทุกคนเดินทางทำงานนอนวันละ 4-5 ชั่วโมง เฟรชชี่สดใสปิ๊งปังสูตรใหม่นะคะมีสมุนไพรงานวิจัย นะคะที่ใส่เข้าไปทำให้กระปี้กระเป๋ากระปี้กระเป๋านะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีจำหน่ายนะคะทุกคนกินสูตรดั้งเดิมไปก่อนเพราะเราจะจำหน่ายคู่กันนะคะสูตรดั้งเดิมกับสูตรใหม่แต่สูตรใหม่เนี่ยมันจะเป็นสูตรที่แบบว่าเอาใจวัยรุ่นทุกคนค่ะเอาใจวัยรุ่นชงแล้วกินเย็นได้ใส่น้ำแข็งได้แช่ตู้เย็นได้นะคะเอาใจวัยรุ่นเน้นนึงแต่ดีทั้ง2รุ่นนะจ๊ะดีทั้ง2รุ่นราคา350 บาทเท่ากันนะคะก็เลือกเอาเลยใครชอบกินร้อนอย่างเดียวเลือกเบอร์1ใครชอบกินได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลือกเบอร์2แต่เบอร์2ยังไม่มีจำหน่ายนะคะทุกคนเดี๋ยวจะกินยั่วๆให้ดูนะว่าอร่อยไหมเข้ากินเข้าเดือนที่4แล้วค่ะ ทุกคนดิฉันจะกระโดดแบบ คุณเข้าใจฟินความฟินไหม คือดิฉันก็แบบว่า สูตรแรกก็ว่าอร่อยอร่อยอร่อยแล้วนะอร่อยสุดๆกินแล้วคุณจะรู้ถึงความฟินว่าป๊าดสมุนไพรไทยบ้านเรามันทำได้อร่อยเบอร์นี้เลยเหรอทุกคนแค่เปลี่ยนแค่ใส่เพิ่มไปแค่2ตัวแม่เจ้ากระโดดกระโดดอร่อยกระโดด อีกสักคำร้อนๆ คือไม่คิดว่าอะไรมันจะแซ่บได้ขนาดนี้คือเฮ้ยบางทีสมุนไพรเนาะเราก็คิดว่ามันต้องหืนป่ะมันต้องแบบ สมุนไพรอะไรอย่างงี้น่าต้องเบ๊ะๆหน่อยอ่ะสมุนไพรทุกคนคะ บอกเลยใครกินสมุนไพรของนพเก้า ไม่รักไม่รู้จะพูดคำไหน หอมมากทุกคน แล้วไม่ทุกคนค่ะโอ้หลายคนมาใหม่ กลัวว่าจะมีสเตียรอยด์กลัวว่าชาจะมีคาเฟอีน ทุกคนคะผ่านงานวิจัยที่สำคัญที่สุดนะคะเราผ่านการตรวจสอบแลบทุกภาคของประเทศไทยนะคะเรานำไปตรวจสอบที่แลบใหญ่ตามจังหวัดต่างๆนะคะเสียค่าตรวจสอบไป6หลักนะคะ เราให้สุ่มตรวจสอบได้เลยนะคะในทุกล็อตนะคะให้ทีมงานนะคะสุ่มตรวจสอบเอาไปตรวจสอบได้เลยทุกแลบนะคะ ในทั่วประเทศไทย ทุกคนค่ะไม่มีสารตกค้างเป็นสมุนไพรที่แบบว่าโอ้ยทุกคนค่ะไม่อยากจะบอกมีใบรับรองนะคะมีใบรับรองออกจากแลบใหญ่ ว่าปลอดภัยกินแล้วแบบคือเป็นสมุนไพรแท้ๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เข้ามาใหม่ไม่มีคาเฟอีนไม่มีสารพิษไม่มีสารเจือปนไม่ใส่ยา คุณลดน้ำหนักได้คุณสวยได้คุณผิวพรรณดีได้คุณสุขภาพดีได้จากฤทธิ์ของเขาล้วนๆไม่เติมยาไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นคุณจะหวานด้วยหญ้าหวาน กลิ่นหอมกระเจี๊ยบ กลิ่นหอมจาก มะตูมอ่ะทุกคนกับใบเตย ทุกคนขาเก๊กฮวยแท้ๆไม่ใส่น้ำตาลอย่างเงี้ยพอเอามาผสมกันโอ้แม่เจ้า โอ้โห ที่สำคัญวิตามินซีสูงมาก เราใส่มะขามป้อมเพิ่มไปอีกโอ้แม่เจ้ามะขามป้อมนอกจากจะมีอยู่ในชาเรายังเอาไปใส่ให้ในแคปซูลอีกแม่เจ้า นั่นแสดงว่ามะขามป้อมเป็นราชาแห่งสมุนไพรค่ะ มะขามป้อมเป็นราชาแห่งวิตามินซีค่ะไป search ดูนะคะสิ่งที่อีฉันพูดไม่เกินจริงนะคะเวลาพูดอะไรไม่เคยเกินจริงค่ะทุกคนพูดอยู่ในกรอบของการที่พูดได้